สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาวิเคราะห์ ไอ ดี น้องทางบ้าน ซึ่งเป็น ไอ ดี ที่ค่อนข้างดีนะครับผมก็ น้องบอกว่าพลังดันไม่ขึ้น แล้วก็แนวหาแนวทางการไปต่อเนาะก็อย่าไปไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเล่นก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้แล้วชมคลิปอื่นได้ผ่าน playlist Poke Saga ครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ที่หน้าช่องครับอีกช่องนึงการกด Super Thanks ของคุณกล้าที่องค์ต่างก็สามารถกดอีกช่องได้เช่นกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก็สำหรับเซิร์ฟอยู่ที่เจ็ดหนึ่งสามนะครับเซิร์ฟใหม่นะฮะ แต่ไม่ได้ใหม่มากนะก็เป็น วี พี ศูนย์ด้วยสายฟรีนะครับเลเวลหกสิบเจ็ดครับเดี๋ยวให้ดูทีมหลักก่อน นี่ครับทีมหลักเป็นมิวทูเกราะยูโนวาแล้วก็วิตินี่ผมมองว่าค่อนข้างดีนะฮะ จะบอกว่านะครับยังไม่ต้องรีบทำทีมก็ได้นะครับให้เล่นทีมผสมไปก็ได้นะครับดูอย่างตัวอย่างเซิร์ฟหกสองหกที่พี่เล่นนะครับ ก็เล่นเป็นทีมผสมมาจะปีนึงแล้วก็ไม่มีทีมหลักนะผมบอกเลยว่าทีมผสมเนี่ยนะครับข้อดีของมันก็คืออ่ามันมี skill และท่าที่หลากหลายนะครับก็เอาลงยากอยู่นะแล้วตัวที่น้องมีเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นมิวทูเกราะนะฮะ อ่ายูโนวาหรือวิตนี่นั่นเองนะครับก็ดีทั้งคู่ทั้งสามตัวเลยนะ อ่าแต่ว่านะครับจากที่ดูเนี่ยพลังรวมจะน้อยไปหน่อยนะครับแค่ แปดแสนสี่หมื่น นะครับแต่คิดว่าอ่าไม่ยากนะครับเดี๋ยวมาแนะนำกันนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันที่อ่าชุดแฟชั่นกับตุ๊กตาไม่ต้องดูก็ได้นะเพราะยังน่าจะยังไม่ได้นะ ในส่วนของยูโนวาเนาะถ้าเกิดเข้ามาดูด้านในเนี่ยนะครับใส่สร้อยหยดน้ำเนี่ยถือโอเคแล้วนะด้านในก็ใส่กล่องเบสซิ่งเรียบร้อยนะฮะ อ่าผมมาเริ่มมาที่นิสัยกันแล้วกันนะครับให้ไปเปลี่ยนนิสัยนะนิสัยนี่มันพลังป้องกันมันลดนะครับผม ส่วนคุณสมบัติใช้ speed up ได้นะครับผม อ่ะต่อมาเรามาดูในส่วนของสายฟ้าโอเคสายฟ้ารีค่อนข้างดีแต่ว่าประเด็นคือนะครับทำไมจะต้องเอา อ่าใบแม็กไปใส่เลือดด้วยไม่เข้าใจเลยนะครับจริงๆผมแนะนำให้เอาไปใส่ speed อ่ะถูกต้องนะแล้วก็ไอเสียดายนะไอเลือดเก้าสิบเก้าหน่วยเนี่ย ผมว่ามาใส่พลังโจมตีจะดีกว่านะในส่วนของยูโนวาเนี่ยนะครับมันใส่ได้ทั้งสองอย่างนะ เอ ที เค กับ Special Attack นะครับผมเพราะฉะนั้นอ่าใบแม็กนะครับในรอบถัดไปที่ได้มาเนี่ยอย่าไปใส่เลือดนะมาใส่พลังโจมตีดีกว่า หรือ speed เลยก็ได้นะครับผมตรงนี้ ในส่วนของ skill อ๋อโอเค skill ยังอัพไม่ครบนะครับก็ไปอัพให้ครบนะครับผมตรงนี้ ก็จะช่วยเพิ่มได้นะครับในส่วนของ skill ลึกลับโอเคถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งนะก็ไปทำการเคลียร์พวกเลเวลหนึ่ง ออกไปซะนะครับสองอันเนาะ ในส่วนของเครื่องประดับเนี่ยนะครับเป็นแค่ประดับธรรมดาเนาะจริงๆไปทำประดับกรอบสีทองแบบนี้ใช้ก็ได้นะครับแนะนำให้ทำประดับที่เป็นเลเวลสามนะที่เป็นไอคอนสีเขียวอันนี้มันเป็น Titanium Warrior Boot เลเวลหนึ่งนะครับมันจะได้ stat น้อยนะครับแล้วดันไปตีบวกแล้วด้วยนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแนะนำนะให้ทำจากประดับกากๆนะฮะ ตีบวกเยอะๆไปก่อน แล้วก็ทำการอัพขั้นเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ จนได้สีทองแล้วค่อยเอามาใส่นะครับถ้าเราไปอัพนะครับเครื่องประดับ กรอบทองเลยเนี่ยนะครับแล้วตีบวกเนี่ยมันจะใช้ของเยอะแล้วมันจะเปลืองนะครับผม ก็ไปหาใส่ครบเซตให้ได้นะครับผมมันจะได้ stat เพิ่มเติมแล้วตรงนี้ บวกสิบเก้าใช้ได้นะครับ อ่ะก็ถือว่า ประมาณหนึ่งนะครับในส่วนของมิวทูเกราะนะฮะมิวทูเกราะนิสัยไม่ดีนะครับไปเปลี่ยนนิสัยซะนะครับนิสัยโบราณเนี่ยเป็นอ่า นิสัยที่ดีสุดนะครับ ของตัวมิวทูเกราะนะฮะ อาวุธโอเคใส่ปกตินะครับผมไม่มีอะไรตรงนี้ สายฟ้านะครับ อ่ารีติด Special Attack แล้วก็ยัดใบแม็กไปแล้วนะจริงๆนะฮะยังไม่ต้องรีบยัดก็ได้ใบแม็กอะนะครับเก้าหน่วยเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับมันขึ้นค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นเก็บใบแม็ก ไว้ยัด speed เป็นหลักดีกว่านะครับผมก็ทำตามเหมือนยูโนวานะแต่ว่าในส่วนของมิวทูเกราะเนี่ยมันเป็น Special Attack นะ เอ ที เค ไม่เกี่ยวนะครับผมตรงนี้ อ่าแล้วก็ คุณสมบัติเนี่ยนะครับ อยากจะให้เปลี่ยนนะครับเป็น Draconid หรือ speed up ก็ได้ skill โอ้โห skill ยังอัพไม่ครบนะฮะไปอัพให้ครบนะ อัพให้เต็มเลยเลเวลหกสิบเจ็ดก็อัพหกสิบเจ็ดเนาะ อ่ะโอเค skill ลึกลับนี่ไม่มีเลยนะครับ ก็ไปใส่เพิ่มนะจริงๆเนี่ย อ่าจริงๆไม่อยากให้น้องนะครับยัดกรอบสีทองก่อนนะครับ อยากให้น้องยัดพวกกรอบเนี่ยเลเวลหนึ่งให้เต็มก่อนแปดช่องเนาะเปิดช่องให้ครบก่อนแล้วค่อยเอาสีทองลงที่หลังไม่นั้นเนี่ย เรากดกลับเข้าไปนะอาจจะไปทับกรอบสีทองก็ได้ถ้าเกิดเราไม่ได้ล็อกกุญแจไว้เนี่ยก็จะพลาดเลยนะครับผม อ่ะก็ถือว่าไม่ดีเท่าไหร่นะครับไป ทำให้เป็นแปดช่องโดยเป็นกรอบสีขาวก่อนนะครับแล้วค่อยเอา อ่า skill สีทองใส่ก็ได้นะครับไม่ต้องรีบนะฮะเนี่ยเสียดายมากเลยเพิ่มความโกรธเนี่ย สุดท้ายอาจจะต้องล็อกนะสองตัวนะครับ เพราะว่าเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะฮะ ในส่วนของประดับก็เหมือนกันเนาะก็ทำอย่างที่ผมแนะนำส่วนยูโนวาไปเนาะ ตีบอกก็ตีไปเยอะเลยนะครับมีร่าง master ด้วยนะครับตรงนี้ ส่วนวิทินี่เนี่ยนะครับเอ้าวิทินี่ทำไมใส่ ของปิกาจูวะ อ่ะวิทินี่นะแนะนำมาให้ใส่ อ่า item ที่เป็นนี่นะครับผม Metal Coating นะ หรือไม่ก็ท่อนไม้ก็ได้นะครับผมผมว่าดีกว่านะครับตรงนี้ ไปใส่อาวุธของปิกาจูทำไมนะครับอันนี้เป็นอาวุธของปิกาจูนะมันจะทำให้ Meteor Ball แรงขึ้นนะครับผม อ่ะใส่อาวุธผิดนะครับผมนิสัยก็ผิดนะนิสัยเป็นโบราณนะตัวนี้ อ่ะ เพราะเป็น Special Attack นะครับ เป็นนิสัยโบราณเนาะ ไปเปลี่ยนซะนะครับ แล้วก็คุณสมบัติก็ไปเปลี่ยนนะ เป็น Draconid นะครับ หรือ speed up ก็ได้ตรงนี้นะฮะ skill นะครับ อัพเต็ม แต่ว่า skill ลึกลับเนี่ยเหมือนกันนะครับ วิธีใส่เหมือนกันนะครับ อย่าพยายามใส่กรอบสีทองก่อนนะครับ มันเสียดายนะครับผม ใส่ที่หลังนะครับ เปิดช่องให้ครบก่อนนะครับ โดยการใส่ พวกเลเวลหนึ่งนะครับ มันจะคุ้มกว่านะครับ ประดับเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับผม ตรงนี้ อ่ะในส่วนของการอัพพลังนะครับ ตราเนี่ยผมจะไม่พูดถึงแล้วกัน แต่ละคนใช้ไม่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ skill เนาะ อ่า skill ไม่ค่อยได้เข้าเลยเหรอเนี่ย ตอนผมเลเวลหกสิบเจ็ดผมเปิดได้หกยิมแล้วนะ อันนี้ ไม่ค่อยได้เข้าเล่นยิมนะครับ คือจะบอกก่อนนะครับว่าให้เราอัพยิมตามขั้นตอนเฉยๆ นะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยยิมเนี่ยให้มันจบที่เลเวลห้าสิบก่อน เพื่อให้เราสามารถล้างได้นะครับผม แล้วก็ยิมที่อัพได้เต็มๆเลยก็คือยิมอโรมานะครับ มันจะเป็นยิม speed มันจะทำให้เราเร็วขึ้น มีแค่ยิมเดียวที่ผมแนะนำให้อัพเกินห้าสิบได้นะครับ แต่ในพื้นฐานเลยนะครับ จะต้องอัพห้าสิบก่อน และประเด็นคือ skill ยิมใน ไอ ดี เนี้ยนะครับ อัพไปแค่สี่ยิมถือว่าน้อยมากนะครับ ต้องเข้าไปเล่นบ่อยๆนะ ตรงนี้ ช่วยได้นะครับ แล้วก็พรสวรรค์นะครับ พรสวรรค์ ก็อัพน้อยอยู่นะ อ่ะ อัพ speed ก่อนนะสำคัญมากๆ แล้วก็ค่อยมาอัพพลังโจมตีนะครับ อ่ะ เปิดให้ครบแล้วกัน เลเวลหกสิบเจ็ดแล้วเปิดน้อยมากเลยตรงนี้นะครับผม เส้นทางฝึกฝนนะครับ อ่ะ เส้นทางฝึกฝนนะครับ ยังทำได้ไม่ดีพอ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่านะครับ ไม่ค่อยได้ล้าง status นะครับ ยังเป็นสีฟ้าสีม่วงบ้าง ให้ล้างให้ได้สีทองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนผลึกหินตรงนี้ให้เป็นสีทองให้ได้ โดยการรวมประดับเนาะ เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้แสดงว่าไม่ค่อยลง ทีมข้ามเซิร์ฟหรือลงน้อยนะครับ ไอเทมมันเลยมีไม่พอนะครับ อ่ะแล้วก็ดาวปรารถนาสุดท้ายนะครับ อ่ะดาวปรารถนานะครับ ก็ใส่ อ่ะจะบอกก่อนนะครับว่าในส่วนของ ดาวปรารถนาเนี่ยนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ให้ใส่สีขาวสีเขียวอ่ะใส่ประมาณสีเขียวกำลังดีไม่ได้เป็นหน่วยนะฮะแต่พออ่าเลเวลเกินเจ็ดสิบไปแล้วเนี่ย แนะนำให้ใส่เป็นสีฟ้าขึ้นไปนะครับกับสีม่วงแล้วก็สีทอง สีเขียวไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่าอ่าจุดเปลี่ยนนะครับ ผมจะบอกกันเลยว่าจุดเปลี่ยนของเลเวลนี้นะครับ ไอ ดี นี้จะเก่งได้แน่ๆครับ ไม่ต้องห่วงแค่ทำตามที่ผมแนะนำไปนะครับ เดี๋ยวตอนเลเวลเจ็ดสิบครับจะเป็นจุดเปลี่ยนก็คือมันจะมีระบบอ่าตัวปั๊ม Z นะฮะ มันจะทำให้นะครับพลังเราอัพแบบก้าวกระโดดเลยเนาะพลังน่าจะถึงหนึ่งล้านง่ายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้น รีบอัดเลเวลก่อนช่วงนี้นะครับ ให้ได้เจ็ดสิบไวๆนะฮะ แล้วมันก็จะปลดล็อกนะครับกิจกรรมต่างๆนะครับผม ก็จะมี เพิ่มระบบเข้ามานะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเนาะ แล้วก็เลเวล เจ็ดสิบห้า จะมีจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะมีปลดล็อกอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็เลเวล แปดสิบ เนี่ยจะปลดได้ค่อนข้างเยอะเกือบหมดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับค่อยๆเล่นไปนะครับ เลเวล เจ็ดสิบ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ อืม ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ก็ตัวละครที่เล่นเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้ว ไปปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ ก็น่าจะไปต่อได้ไกลนะครับ ยังไม่ต้องรีบทำทีมนะฮะ เล่นทีมผสมไปก่อนเชื่อผมเลยนะครับ เพราะว่าเล่นมาแล้วนะครับ เนี่ยสามตัวนี้โคตรดีนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็อ่ะประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ